สวัสดีค่ะ บอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เรามาสรุปภาพเนาะในช่วงของงบที่ผ่านมาแล้วก็ Analyst Meeting ด้วยนะคะ มา เล่าภาพรวมนะคะ แล้วก็ Direction นะคะสำหรับในปีนี้นะคะให้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอสรุปภาพรวมของ Earning ในไตรมาสสี่ของกลุ่มค้าปลีกก่อนนะคะ ว่าในบรรดา แปด บริษัทนะคะที่เรา cover อยู่ในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยมีกำไรโดยรวมในไตรมาสสี่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ โตขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ หลักๆเลยมาจากเรื่องของการเติบโตของยอดขายที่อยู่ในระดับ mid single digit นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวดีขึ้นของ gross margin และ เอส จี แอนด์ เอ นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ทำให้ เห็นถึงกำไรที่เติบโตได้ดีกว่าการเติบโตของยอดขายนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าภาพรวมของการเติบโตของยอดขายเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ผู้ประกอบการโดยรวมเนี่ยหันมาเน้นในแง่ของความสามารถในการทำกำไรมากขึ้น หันมาเน้นในแง่ของการควบคุมค่าใช้จ่ายมากขึ้น ซึ่งกลยุทธ์นี้ ดูเหมือนว่าจะ ส่งผลดีนะคะกับการเติบโตของกำไร โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสี่ที่เป็นช่วง High Season ของไตรของ sector อยู่แล้วนะคะ ถ้าดูเนี่ยมันทั้งหมด แปด บริษัทที่ cover เนี่ยค่าเฉลี่ยออกมา in line กับที่เราคาดนะคะ แต่ถ้าดูรายบริษัทจะเห็นว่า มี สี่ บริษัทที่ in line กับที่เราคาด สาม บริษัทที่ดีกว่าที่เราคาดไว้ และ หนึ่ง บริษัทที่ต่ำกว่าที่เราคาดนะคะ แต่ว่าตัวที่ต่ำกว่าที่เราคาดก็คือ ซี อาร์ ซี เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของ one time non cash item นะคะ ก็คือเป็น loss ที่เกิดจากการทำ share swap ของ Grab Holding ที่เรามีเคยกะเคยมีการอัปเดตไปในรอบที่ออก เอ่อ Company Report ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโดยรวมก็ถือว่าไตรมาสสี่ กลุ่มค้าปลีกก็ทำได้ดีพอสมควรนะคะ เทรนด์ของการเติบโตในอนาคตนะคะ ซึ่งเราอาจจะดูสำหรับปัจจัยในระยะสั้นได้ก็คือในส่วนของ ตัว Same Store Sales Growth นะคะสำหรับในช่วง สอง เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยก็ ถ้าเทียบในระหว่างมกรากับกุมภาเนี่ยแน่นอนว่ามกราจะดีกว่ากุมภาพอสมควรนะคะ มีหลายปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือเอ่อเป็นช่วงเดือนที่มีเทศกาลตรุษจีนอยู่ในช่วงปลายเดือนนะคะ อันที่สองเนี่ยสำหรับในเดือน เอ่อแล้วก็เรื่องของมาตรการรัฐที่กระตุ้นนะคะ อย่าง e-tax เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ เอ่อก็มีการเริ่มนะคะตั้งแต่ตั้งในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วย support ในส่วนของ Same Store ในช่วงไตรในเดือนมกราคมด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราเลยอัปเดตภาพรวมของ Same Store เนี่ยเป็นบวกนะคะ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาดูในเดือน February เนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยตัวเลขมีการ ปรับลดลงนะคะประมาณลบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกเหนือจากปัจจัยของเรื่องเทศกาลตรุษจีนแล้วยังมีเรื่องของ จำนวนวันของเดือนกุมภาพันธ์ที่ลดลงประมาณหนึ่งวันนะคะแล้วก็ ถ้าดูโดย เอฟเฟกต์ ของ e-tax เนี่ยหรือว่า e-receipt program เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่ม budget สำหรับในกลุ่มสินค้าทั่วไปเนี่ยมันก็ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะมันก็เลยทำให้โดยรวมๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าเดือนกุมภาพันธ์เมื่อปีที่แล้วเท่าไหร่นะคะก็ ถ้าดูในรายในราย บริษัทเนี่ยสำหรับเก้าบริษัทที่เรามีการเก็บตัวเอ่อ same store เนี่ยนะคะ คนที่ยังสามารถ report ตัว same store ได้ดีก็จะมี ซี พี ออ แล้วก็ดูโฮมนะคะถึงแม้ ถึงแม้ว่าจะมีเอฟเฟกต์อย่างที่เล่าไปเนี่ยตัว same store ซี พี ออ เขาจะบวกอยู่ได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับเดือนมกรานะคะดูโฮมก็เช่นกันนะคะบวกใน สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะใกล้เคียงกับเดือนมกรานะคะสำหรับ ซี พี ออ เนี่ยได้ benefit จากเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่เอ่อเอ่อ same store ในส่วนของสาขาที่อยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตได้ ระดับ double digit ได้นะคะส่วนดูโฮมเนี่ย ได้แรงหนุนจากเรื่องของโครงการรัฐนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ไม่ได้มีงบงบประมาณภาครัฐออกมาเนี่ยอันนี้ก็ช่วยในแง่ของยอดขายจากฝั่งเอ่อหลัก wholesale นะคะหรือว่าในส่วนของเอ่อกลุ่มรับผู้รับเหมานะคะที่เป็นลูกค้าของดูโฮมได้พอสมควรอันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่เรายังเห็น same store ที่เป็นบวกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะส่วนที่เหลือนะคะเอ่อหกบริษัทเนี่ย บี เจ ซี ซี พี เอ็กซ์ ยังมีเป็นบวกนะคะแต่บวกลดลงนะคะเอ่อในขณะที่ ซี อาร์ ซี Global และ Home Pro รวมถึงธนจิราเนี่ยเอ่อ turn same store ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นติดลบนะคะก็เอ่อได้เอ่อก็มีเอฟเฟกต์ ปัจจัยเดียวๆกันอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะเอ่อแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะเห็นตัวเลขที่ลบค่อนข้างลึกหน่อยนะคะก็จะเป็นธนจิราและ Global เนี่ยซึ่งธนจิราอาจจะลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Global จะลบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นผลสำหรับธนจิราเองเป็นผลของเรื่องของการการปรับราคาสินค้าในกลุ่ม Pandora ที่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เอฟเฟกต์ เราเริ่มเราเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีละนะคะส่วนในขณะที่ Global เนี่ยมีแรงกดดันจากเรื่องของยอดขายในกลุ่ม Construction Material นะคะจากภาคเอกชนเนี่ยที่ยังค่อนข้างอ่อนแออยู่นะคะก็เลยยังเห็นตัวเลขที่ติดลบค่อนข้างลึกนะคะ ซี อาร์ ซี เอ่อเป็นอีกคนหนึ่งที่รายงานตัวเลข Same Store ในเดือน February ที่น่าจะติดลบนะคะเยอะพอสมควรนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัจจัยอย่างที่เล่าไปแล้วยังมีเรื่องของค่าเงินนะคะที่แข็งค่าด้วยนะคะทำให้ Same Store จาก Operation ที่อิตาลีและเวียดนามเนี่ยเอ่อเป็นลบมากขึ้นนะคะหรือว่าจากที่เป็นบวกก็พลิกเป็นลบนะคะด้วยด้วยด้วยผลของ เอฟ เอ็กซ์ นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือน February นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้ค่าเฉลี่ยของเดือน Jan และเดือนเอ่อเดือนมกราและกุมภาเนี่ยติดลบเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะมองไปในเดือนมีนาค่ะตัวเลขน่าจะยังคงชะลอหรือว่าบวกได้ค่อนข้างน้อยนะคะทำให้ทั้งไตรมาสเนี่ยน่าจะเอ่อ flat หรือว่าเอ่อ โตได้ได้เป็นเป็นตัวเลขบางๆนะคะด้วยด้วยความเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมาตรการรัฐอย่างโครงการสนับสนุนเรื่องของ tax เนี่ย มันจะทำให้ไป pull demand ในอนาคตเนี่ยมาใช้จ่ายในช่วง โครงการนะคะมันก็จะเห็น demand เนี่ยชะลอไปในช่วง สองถึงสี่ สัปดาห์หลังจากที่หมดมาตรการนะคะซึ่งอันนี้ก็จะตกในเดือนมีนาพอดีเพราะฉะนั้นน้ำหนักของการเติบโตของ Same Store ในช่วงเดือนมีนาก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการใหม่ๆที่เข้ามาต่อเนื่องด้วยนะคะโดยรวมแล้วเราคิดว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า earning สำหรับกลุ่มค้าปลีกอาจจะเห็นการปรับตัวลดลง Q on Q นะคะด้วย seasonality ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าดูในเชิง year on year เนี่ยก็คงเห็นแต่แต่แต่ถ้ามองในเชิง year on year เราคิดว่า sales อาจจะไม่ได้โตเด่นหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะลบเล็กน้อยได้แต่ในเชิงของกำไรเนี่ยอย่างที่เราเล่าไปนะคะ operating เอ่อ performance เนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นจากการควบคุมค่าใช้จ่ายและการปรับต้นทุนที่ดีขึ้นนะคะอันนี้เป็น outlook สำหรับไตรมาสหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเห็นส่วนข้อสรุปของการไปประชุมนักวิเคราะห์ในหลายๆบริษัทในช่วงหลังประกาศงบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นทิศทางของเอ่อบริษัทเนี่ยคล้ายกันอยู่ใน สองสาม ประเด็นประเด็นแรกคือผู้บริหารมีความกังวลในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจกำลังซื้อแล้วก็ความระมัดระวังในการใช้จ่ายของผู้บริโภคคล้ายๆกันนะคะไม่ว่าฐานลูกค้าของเขาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มกลางล่างกลางบนนะคะหรือว่าเอ่อเป็นเอ่อ mass market ก็ตามนะคะก็ให้ทิศทางแบบนี้เช่นคล้ายกันเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายในการเติบโตของยอดขายเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างที่เรามีการคาดการณ์ไว้ประมาณสัก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าทาง เค อาร์ เองก็มีการคาดการณ์การเติบโตของตลาดค้าปลีกไว้ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนี่ย ทางผู้ประกอบการมองการเติบโตดีกว่านั้นนะคะสิ่งที่จะทำได้ก็คือเขาก็จะต้องไปขยายสาขาเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่า มันมันก็จะมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเปิดสาขาเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าภาพของการเติบโตเนี่ยโดยรวมเฉลี่ยของปีนี้ การตั้งเป้าที่ระดับประมาณ mid single digit นะคะประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายเป็นส่วนใหญ่จะมีแค่บางบริษัทที่อาจจะมองเป้าที่สูงกว่านั้นนะคะด้วยเอ่อ segment เขาที่ยังเติบโตได้ดีอย่างโมชิเนี่ยจะมองการเติบโตที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี อาร์ ซี เนี่ยคาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เวียดนามด้วยนะคะก็เลยมองการเติบโตเนี่ยเอ่อ สูงกว่าค่าเฉลี่ยรวมๆนะคะอยู่ที่ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เนี่ยเวียดนามก็เป็นตัวเร่งอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจในประเทศนะคะที่เขามีการเอ่อไปเอ่อขยายธุรกิจใน format ใหม่ๆอย่างเช่น Go Go Wholesale อะไรเงี้ยก็ยังเป็นตัวยังเป็นธุรกิจที่ยังมีการเติบโตของยอดขายที่ดีอยู่เพียงแต่ว่า profitability ก็อาจจะ ต้องตามมาในระยะถัดไปนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะมี Target ที่แตกต่างไปจากภาพรวมนิดหนึ่งนะคะส่วน profitability เรื่องของ gross margin เรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยยังเป็นทิศทางที่ยังต่อเนื่องในปีนี้นะคะยังเน้นเรื่องของการปรับปรุงสินค้านะคะให้มี margin ดีขึ้นและเน้นในส่วนของสินค้ากลุ่ม private label นะคะที่เป็นสัดส่วนสินค้าที่มี margin ดีเนี่ยยังเป็นตัว support ในแง่ของการขยาย margin อยู่นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างเห็นได้เป็นภาพใหญ่เลยนะคะส่วนเรื่องของการขยายสาขาที่เราพูดไปสักครู่เนี่ยจำนวนสาขาเปิดเพิ่มขึ้นนะคะแต่ผู้ประกอบการเองพยายามที่จะลดตัว CAPEX ต่อสาขาหรือเปลี่ยนรูปแบบเช่น Hybrid อย่าง Home Pro เนี่ยเพื่อที่จะให้ CAPEX per store เนี่ยโดยเฉลี่ยควรจะลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตนะคะอันนี้ก็เป็นความพยายามในการผลักดัน growth นะคะในช่วงที่ consumption เองอาจจะยังไม่ได้ strong เท่าไหร่นะคะเราค่อนข้าง convince ในแง่ของ margin expansion เพราะว่าจากที่เราเก็บตัวเลขมาเนี่ยในช่วงสามปีที่ผ่านมาเราเห็นทิศทางของ gross margin เฉลี่ยของ sector เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในไตรมาสสี่ที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะคะทั้งในส่วนของ gross เอ่อ gross profit margin แล้วก็ operating profit margin นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย room ในการ growth สำหรับ margin ระดับ ยี่สิบถึงห้าสิบ basis point เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ แต่ว่าสิ่งที่เรามองต่างจากผู้ผู้บริหารเล็กน้อยก็คือเรื่องของ เอส จี แอนด์ เอ to sales นะคะส่วนใหญ่จะมองค่อนข้าง maintain จากปีที่แล้วในขณะที่เราคิดว่าบางครั้งเนี่ยบางส่วนบางส่วนเนี่ยที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจาก การเปิดสาขาเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะตัวที่อย่างไรก็ตามตัวที่จะทำให้เป็นไปตามคาดก็อาจจะมีเรื่องของอัตราค่าไฟนะคะที่ที่มีโอกาสปรับตัวลดลงนะคะซึ่งบางส่วนก็อาจจะ offset ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากจำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นได้อันนี้เนี่ยก็คงเป็น upside risk นะคะในแง่ของ benefit จาก การปรับค่าไฟที่ลดลงในอนาคตนะคะแล้วก็ความเสี่ยงนะคะสำหรับในในใน sector เนี่ยเราโดยรวมก็คือภาพรวมของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในช่วงที่เราคาดว่าจะเห็นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยว่ามันจะกลับมาได้มากมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือว่าการกระตุ้นเนี่ยจะเอฟเฟกกับผู้บริโภคได้ดีแค่ไหนนะคะส่วนเรื่องของเหล็กเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเอ่อเรื่องของความผันผวนในแง่ของราคานะคะทั้งเอฟเฟกจากเรื่องของการปรับขึ้นภาษีนำเข้าของทาง ยู เอส หรือว่าการแผนของการลดกำลังการผลิตของเหล็กในจีนที่เรามีการเคยมีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะสร้างความผันผวนให้กับราคาเหล็กนะคะแล้วก็ก็จะ lead to ไปในกลุ่ม Home Improvement ได้ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่เราอาจจะต้องติดตามนะคะอย่างไรก็ตามภาพรวมเราคิดว่าปีนี้ของ sector จะยังโตได้ประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับตลาดนะคะหรือว่าหุ้นใน coverage ของ เค เอส เอ เนี่ยที่ expect การ grow ไปที่ประมาณ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะตัว valuation เนี่ยเราเริ่มเห็นจุดที่เริ่มเริ่มเริ่ม perform ได้ดีขึ้นมีการ re-rating เมื่อเทียบกับตลาดได้ดีขึ้นนะคะย้อนความไปหกเดือนที่ผ่านมา Setcom ปรับตัวลดลงกว่าตลาดนะคะแต่ว่าตอนนี้
อืม
ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย Sector Commerce ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับเซ็ตแต่น้อยลงละนะคะเราเริ่มเห็น re-rating นะคะของตลาด จากการคลายความกังวลในปัจจัยการลงทุนของกลุ่มค้าปลีกในหลายๆเรื่องนะหลายๆตัวด้วยนะคะไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเอ่อมันก็น่าจะเป็นจุดที่เอ่อ การปรับตัวเพิ่มขึ้นของ valuation ของ กลุ่มค้าปลีกเนี่ยมีโอกาสทำได้ดีขึ้นนะคะถ้าสามารถ deliver เรื่องของ performance แล้วก็ profitability ได้ไปตามแผนนะคะณตอนนี้เนี่ยเรามองเรื่องของจากการปรับตัวลดลงของราคามาพอสมควรของ ซี พี ออล เนี่ยทำให้เราชอบเราหันมาชอบ ซี พี ออล มากขึ้นแล้วก็ switch top top pick จากเดิมที่เป็น ซี อาร์ ซี มาเป็น ซี พี ออล นะคะ ด้วย valuation ที่ตอนนี้เนี่ยเทรดแค่ประมาณ สิบหกจุดหก เท่านะคะต่ำกว่า สอง เอส ดี ในขณะที่ความกังวลเรื่องของ investment ใหม่หรือว่า อื่นๆเนี่ยก็ก็ลดลงไปมากในในขณะที่ performance ของเขาเองเนี่ยยังค่อนข้างอยู่ใน ภาพรวมที่ค่อนข้างดีแล้วก็โอกาสที่จะ benefit จากไม่ว่าจะมาตรการรัฐหรือว่าการท่องเที่ยวก็ยัง เป็นเป็นคนที่ได้ได้ภาพนั้นค่อนข้างชัดนะคะอันนี้ก็เลยทำให้เรามีการปรับแล้วก็ switch ตัว target เอ่อ top pick เนี่ยมาเป็น ซี พี ออ นะคะเราคิดว่าค่อนข้าง safe สำหรับ สถานการณ์หรือว่าตลาดที่ค่อนข้างผันผวนในปัจจุบันค่ะโดยรวมก็อาจจะขออนุญาต
อืม
สรุปประมาณนี้ค่ะบอม
พี่ทิพย์ผมถามนิดนึงคือเอาภาพใหญ่สุดเกินเลยนะโดยเฉพาะกลุ่มพี่เลยเนี่ยคือตอนนี้ หลายคนเริ่มมีความกังวลว่าเศรษฐกิจในไทยตอนนี้กำลังซื้อมันเริ่มชะลอตัวก็เหลือความหวังเดียวก็คือเรื่องของการกระจายตัวเฟสสี่เฟสห้าเฟสหกสำหรับกลุ่มคน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท ที่ไม่ได้ในเฟสสี่พร้อมกันนะเพราะว่าลดจากสิบสี่ล้านไปเหลือสองล้านเจ็ดแล้วก็ที่เหลือก็เกลี่ยกันเนี่ย
ใช่ ใช่ ค่ะ
เอ่อพี่ทิพย์มองยังไงดีครับคือมันทำให้คือสมมติเราไม่นับเรื่องนี้หรือแล้วถ้าถ้าถ้าเรานับก็อาจจะเป็นตัวช่วยสุดท้ายเนี่ย
อืม
คือกำลังซื้อของในบ้านเราเองช่วงที่เหลือเนี่ยมันมันพอไหวและทำให้กลุ่มค้าปลีกมันน่าจะ perform ได้หรือพี่ทิพย์คิดว่าแบบ
อืม
ผู้บริหารเขาก็เริ่มส่งสัญญาณน่ากังวลกันบ้างแล้วครับพี่
อ่า ก็ อย่างอย่างที่ที่เล่าเมื่อสักครู่คือผู้บริหารส่งสัญญาณเรื่องความกังวล เรื่องกำลังซื้อจริงแต่เขาอะก็อาจจะไม่ได้
อืม
เอ่อทางผู้บริหารโดยส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้รับ คือก็ต้องมีกลยุทธ์อะในการรับมือสถานการณ์ปัจจุบันสิ่งที่ทำได้ก็คือการปรับ operation ภายในการหาทุกคนพูดถ้าลงรายละเอียดไปอีกเนี่ยก็คือทุกคนพยายามจะดึงตัว เอ ไอ เอ่อหรือหรือเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่ม
อืม
efficiency นะคะลดค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นเทรนด์ที่ต่อเนื่องจากปีปีที่แล้วซึ่งอันเนี้ยในระยะสั้นเนี่ยมันยังพอทำให้ earning growth นะคะ เป็นไปได้ที่ทำได้ดีกว่า top line top line เนี่ยค่อนข้าง conservative เป็นส่วนใหญ่นะคะก็คือกรอบ mid single digit ก็คือดีกว่า จี ดี พี อยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นถ้าดูโดยรวม target แล้วเนี่ยที่ที่ผู้บริหารส่งสัญญาณมาส่วนใหญ่แล้วเป็น target ที่ไม่ได้ aggressive จนเกินไปนะก็คือแสดงว่าค่อนข้าง cautious กับกำลังซื้ออยู่พอสมควรสิ่งที่พยายามจะทำก็จะเป็น เอ่ออะไรที่เขาสามารถทำได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะทำได้ดีขนาดไหนเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นที่มาช่วยเช่นแนวโน้มของค่าไฟที่มีโอกาสปรับตัวลดลงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่มีโอกาสปรับตัวลดลงในช่วงที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยอื่นนอกเหนือไปจากกำลังซื้อที่อ่อนแอเข้ามาด้วยนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยเราคิดว่าคือด้วยด้วยหุ้นด้วยบริษัทที่เรา cover เนี่ยเป็นคนที่มีสายป่านยาวเป็นคน leader ใน market ของกลุ่มค้าปลีกของของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้ที่กำลังซื้ออาจจะไม่ได้ดีมากเนี่ยยังเป็นปีที่เขาน่าจะสามารถผ่านได้ด้วยกลยุทธ์ที่เราไปนะคะแต่ถ้ารันกันยาวๆแบบ ถ้ายังการฟื้นตัวไม่ได้ดีแบบ ระยะยาวเนี่ยอันนี้ก็จะน่ากังวลเหมือนกันค่ะ
อืม โอเค ได้ครับ พี่ทิพย์แล้วผมถามนิดนึงครับ คือ จริงๆตอนนี้กลุ่มค้าปลีกเนี่ย เราควรดูเขาใช้คำว่าเอาเป็นพี่ใหญ่ที่ครอบคลุม คือเป็นเหมือนแบบ
อืม
the last survivor เป็นตัว valuation เป็นตัวที่มองว่าเฮ้ยมันสามารถทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจขาลง
อืม ค่ะ
หรือเราเปิดความเสี่ยง คือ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 ผมอยากรู้ว่าท่ามกลางที่พี่พูดมาเนี่ย การเลือกหุ้นน่ะ พี่ฟิลเตอร์จากอะไรเป็นพิเศษบ้างอะครับ จากในสไลด์เนี้ยพี่
อ่าเราอะอย่างที่เราเราอะ switch topic มาเป็น ซี พี โอ ทำไมเราถึงเลือก
อืม
switch มาเป็น ซี พี โอ เหตุผลเพราะว่าคือเราอะมองจากปัจจัยเศรษฐกิจด้วยว่า sector อะไรที่ยังไปต่อได้
อืม
sector อะไรที่ยังมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับ sector อื่นซึ่งเราก็พบว่าเอ๊ะกลุ่มท่องเที่ยวอ่ะยังยังเป็น sector ที่ยังไปได้เพราะอะไรเพราะว่านอกเหนือจากตัว same store โดยภาพใหญ่ที่เรา report แล้วเนี่ยเวลาเราอัปเดตกับบริษัทเนี่ยเราก็จะยังยังยังได้ข้อมูลที่ว่าเอ่อ same store ในกลุ่ม หรือว่าในพื้นที่ที่เป็นท่องเที่ยวเนี่ยยังเติบโตได้ดีจากกำลังซื้อของ แล้วก็จาก behavior ของ เอ่อนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปจากเดิมสมัยก่อนอาจจะมาในรูปแบบทัวร์การใช้จ่ายอาจจะไม่ได้ออกมาในฝั่งค้าปลีกมากนักในปัจจุบันเนี่ยเดินทางส่วนตัวเองมากขึ้นการใช้จ่ายผ่านเข้ามาในระบบ commerce หรือว่า retailer มากขึ้นแล้วก็อาจจะค่อนข้างนิยมเข้าใน modern trade มากกว่า traditional โดยภาพรวมเนี่ยอันเนี้ย ซี พี โอ เองก็เป็นแพลตเป็นร้านที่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 ได้ประโยชน์ในมุมมองนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรา ที่เราเหมาะพิจารณาแล้วก็ทำให้เราคิดว่าการเติบโตของยอดขายเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในขณะที่ efficiency อ่ะทุกคนพยายามที่จะปรับปรุงอยู่แล้วอันเนี้ย อันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ย profitability สิ่งที่เห็นในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดว่าการปรับปรุง product mix เนี่ยทำได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพทำให้เห็น margin expansion ถึง แปดสิบ บิปโดยภาพรวมเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ดีอันนี้ก็เลยอาจจะยังทำให้เราชื่นชอบในแง่ของ performance ของ ซี พี โอ เอ่อ ในการปรับปรุง profitability อยู่ในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ก็อาจจะเป็น สองสาม ปัจจัยที่เราเลือกในขณะสุดท้ายเลยคือ valuation เรียกเอ่อเรายอมรับว่าราคามีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงด้วยความกังวลหลายเรื่อง แต่ว่าณวันนี้ลงไปเทรดต่ำกว่า สอง standard deviation นะคะในขณะที่ performance โดยรวมไม่ได้เอ่อไม่ได้มีความน่ากังวลขนาดนั้นนะคะก็ สาม ปัจจัยที่เราอาจจะ กลับมาชื่นชอบ ซี พี ออล อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเค ได้เลยครับพี่ทิพย์วันนี้ขอบคุณนะพี่ทิพย์มากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ